Pen Tool นะครับเป็นเครื่องมือสารพัดประโยชน์ เราสามารถใช้งานเครื่องมือตัวนี้นะครับกับงานได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเส้น stroke นะครับหรือการสร้างเส้น path มาเพื่อใช้ในการแปลงให้กลายเป็น selection นะครับ เวลาที่เราจะใช้งานเครื่องมือ Pen Tool นะครับในขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องกำหนดค่าให้เครื่องมือก่อน ซึ่งเราสามารถเลือกได้บน Option Bar ว่าเราต้องการสร้าง เส้น path นะครับให้ออกมาในลักษณะไหนนะครับถ้าหากว่าเราเลือกในลักษณะของ shape เนี่ยเราจะสามารถสร้างรูปทรงโดยที่มีการ ใส่สีพื้นนะครับแล้วก็ใส่สีเส้นขอบ การสร้างเส้นขอบนะครับหรือการกำหนดรูปแบบของเส้นขอบได้ว่าต้องการเส้นตรงธรรมดาหรือว่าที่เป็นเส้นประนะครับ ผมจะลองยกตัวอย่างถ้าหากว่าเราเลือก fill นะครับแล้วก็เลือก stroke นะครับเป็นสีที่ต้องการแล้วนะครับหลังจากนั้นเมื่อเรา คลิกนะครับแล้วก็ drag mouse ไปบนภาพนะครับเพื่อสร้างเส้น path นะครับเราจะเห็นผลลัพธ์ก็คือว่าเราจะได้ รูปทรงขึ้นมาโดยที่มีสีพื้นนะครับแล้วก็เส้นขอบตามที่เรากำหนดเอาไว้ ผมจะลบตรงนี้ไปก่อนนะครับ แต่ในกรณีที่เราเลือกเป็น path ธรรมดานะครับเวลาที่เราคลิกแล้วก็สร้างเส้น path นะครับเราจะได้เฉพาะเส้นนะครับ เส้น path ขึ้นมาเท่านั้น เวลาที่เราได้เส้น path ขึ้นมานะครับเราจะสามารถทำงานกับเส้น path นี้ได้ หลากหลายรูปแบบนะครับจะยกตัวอย่างอย่างแรกก็คือการแปลงเส้น path นี้ให้กลายเป็น selection ซึ่งเราสามารถทำได้โดยการคลิกขวาแล้วเลือก make selection หลังจากนั้นนะครับเราจะสามารถกำหนดได้ครับว่า selection ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับต้องการให้เป็นแบบขอบฟุ้งหรือว่าเป็นขอบคมธรรมดานะครับถ้าหากว่าเป็นขอบคมๆเลยเนี่ยเราก็กำหนดค่า feather radius เป็น0นะครับแต่ถ้าหากว่าต้องการให้มีความฟุ้งสักเล็กน้อยนะครับเราก็สามารถกำหนดค่าในส่วนนี้เพิ่มเข้าไปได้นะครับซึ่งค่าที่เหมาะสมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับขนาดของพื้นที่ที่เราทำงานหรือ ขนาดของภาพนะครับว่ามีขนาดเล็กหรือว่าใหญ่แค่ไหนนะครับตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะทดลองกำหนดค่าดูก่อนได้นะครับ หลังจากที่เรากำหนดค่าในส่วนนี้เรียบร้อยแล้วคลิกปุ่มโอเคนะครับเราจะได้เป็น selection เกิดขึ้นมาในลักษณะนี้ ผมจะ ยกเลิก selection ไปก่อนนะครับแล้วก็จะทดลองสร้างเส้น path ขึ้นมาใหม่ สำหรับ การทำงานของ Pen Tool อีกแบบหนึ่งก็คือเราสามารถแปลงเส้น path ที่เราสร้างขึ้นเนี่ยให้กลายเป็น stroke ได้ stroke ก็คือเป็นลายเส้นนะครับซึ่งลายเส้นนี้ครับเราจะต้องกำหนดค่าในเครื่องมือ Brush Tool นะครับ หลังจากที่เราสร้างนะครับเส้น path ไปเรียบร้อยแล้วนะครับให้มาที่เครื่องมือ Brush Tool นะครับหลังจากนั้นเราก็มากำหนดขนาดเส้น อาจจะมีการกำหนดทิศทางของเส้นก็ได้นะครับ ว่าต้องการให้หัวแปรงนะครับเอียงไปทิศทางไหน หรืออาจจะมีการกำหนดในเรื่องของรูปทรงของหัวแปรง อย่างเช่นถ้าหากว่าต้องการหัวแปรงแบบเรียวๆนะครับ เราก็มาลดขนาด ค่า hardness นะครับ ก็สามารถกำหนดได้ว่าต้องการใช้ค่า hardness ประมาณไหนนะครับ สุดท้ายเลยก็คือสี foreground นะครับ ก็สามารถเลือกได้ หลังจากที่กำหนดค่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คลิกมาที่เครื่องมือ Pen Tool คลิกขวาแล้วเลือกคำสั่ง Stroke Path นะครับ เลือกเครื่องมือเป็น Brush นะครับ แล้วคลิกที่ Option Simulate Pressure นะครับ ก็จะเป็นการเลียนแบบ ลักษณะของ Stroke ให้เหมือนกับเส้นที่วาดจากปากกาแท็บเล็ต นะครับ เมื่อคลิกปุ่มโอเคนะครับ เราก็จะได้เส้น stroke นะครับที่มีความโค้งแล้วก็มีปลายที่เรียวในลักษณะนี้นะครับ หลังจากที่เรา stroke เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดปุ่ม Enter ครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเคลียร์เส้น path นี้ออกไป หลังจากที่เราพอจะรู้จักกับคอนเซปต์ของเครื่องมือ Pen Tool ไปแล้วนะครับ ว่าสามารถใช้งานในลักษณะไหนนะครับ เดี๋ยวในส่วนนี้นะครับ เราจะมาทำความเข้าใจกันว่าเมื่อเราต้องการสร้างเส้น path นะครับ เราจะสามารถควบคุมเส้น path ได้อย่างไรบ้างนะครับ ผมจะเทสีขาวนะครับ ไปบนภาพนี้ก่อนนะครับ เพื่อเคลียร์ทุกอย่างออกไปนะครับ หลังจากที่เราคลิกเครื่องมือ Pen Tool นะครับ แล้วเลือกที่ Option Path นะครับ เราจะเป็นการสร้างเส้น path โดยที่ไม่มีการเติมสีพื้นแล้วก็เส้นขอบนะครับ เพราะว่า วิธีการนี้เนี่ยเราจะสามารถ convert นะครับ ให้กลายเป็น selection หรือว่า เป็น เส้น stroke ได้นะครับ เวลาที่เราจะใช้งานนะครับ เส้น path เนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ อย่างเช่นเส้นตรง เส้นโค้ง หรือ เส้นตรงที่มีการผสมผสานกับเส้นโค้ง แล้วก็มีการสร้างมุมในรูปแบบต่างๆนะครับ ส่วนประกอบของเส้น path ก็จะมีหลายส่วนนะครับ เวลาที่เราคลิกเมาส์นะครับ เราจะมีจุดจุดหนึ่งเกิดขึ้นมา เราเรียกว่าจุด anchor point นะครับ anchor point เนี่ยก็จะเป็นการยึดเส้น path นะครับในแต่ละจุดนะครับ ส่วนถ้าหากว่าเราคลิกแล้วมีการ drag mouse นะครับ เราจะได้นะครับ จุดใหม่นะครับ จุด anchor point จุดใหม่ และเส้นที่เกิดขึ้นตรงนี้ครับ เราจะเรียกว่า direction point นะครับ direction point เนี่ยจะเป็นจุดที่ใช้ในการควบคุมความโค้งและทิศทางของเส้น path ถ้าหากว่า direction point อันนี้ครับมันมีขนาดที่ยาวมากๆนะครับ เส้น path ที่ได้ก็จะมีความโค้งมากขึ้น เวลาที่เราสร้างเส้น path ไปแล้ว ถ้าหากว่าเราต้องการปรับแต่งทิศทางของ direction point นะครับ ให้กดปุ่ม control นะครับ แล้วเราจะสามารถเปลี่ยนทิศทางของ direction point ได้นะครับ ก็จะทำให้ความโค้งของเส้น path เนี่ยเปลี่ยนไป หรือถ้าหากว่าเราต้องการลดนะครับไม่ให้เส้น path นี้โค้งมากนักนะครับ เราก็สามารถคลิกแล้วก็ drag mouse นะครับเพื่อลดขนาดแขนของ direction point นะครับให้สั้นลง หรือถ้าหากว่าต้องการเพิ่มให้โค้งมากขึ้นก็ drag ครับ แล้วก็สามารถกำหนดทิศทางไปพร้อมๆกันได้ด้วย นะครับ หลังจากที่เราสร้าง anchor point จุดใหม่นะครับ แล้ว มีการ drag mouse เพื่อ สร้าง direction point นะครับ มันจะทำให้เกิดเส้นโค้งขึ้นนะครับ เมื่อเราคลิกที่จุดต่อไปนะครับ เราก็จะได้เส้นโค้งขึ้นมานะครับ อีกเส้นหนึ่งเหมือนกัน แล้วเมื่อเรา drag mouse นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มความโค้งให้กับเส้นนั้นนะครับ เราสามารถคลิกแล้วก็ drag mouse นะครับ เพื่อกำหนด direction point ไปในทิศทางที่ต้องการ ซึ่งก็จะเป็นการควบคุมความโค้งให้กับเส้น path ด้วย ในกรณีที่เราสร้าง เส้น path นะครับ แล้วก็มีการ drag mouse ไปด้วยนะครับ เราจะได้เส้นโค้งใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ต้องการเส้นโค้งนะครับ เราสามารถที่จะ ตัดขาของ direction point ออกได้นะครับ วิธีตัดขาของ direction point เนี่ยจะเป็นการบังคับให้เกิดมุมนะครับ วิธีการนะครับก็คือให้กดปุ่ม alternate ค้างไว้นะครับ แล้วคลิกนะครับ เราจะเห็นว่าแขนของ direction point เนี่ย จะหายไปนะครับ เมื่อหายไปแล้วนะครับ เราก็สามารถคลิกที่จุดใหม่ จะเห็นว่าแทนที่จะกลายเป็นเส้นโค้งนะครับ ตอนนี้เราจะได้มุมเกิดขึ้นนะครับ ผมจะลองทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกนะครับ แล้ว drag mouse ก็เหมือนกันครับ เราจะได้มุมในบริเวณนี้นะครับ หลังจากที่เราคลิกมาที่อีกจุดหนึ่งนะครับ เราก็สามารถคลิกกลับไปที่จุดเริ่มต้นนะครับ เพื่อจบเส้น path นะครับ หลังจากที่เราสร้างเส้น path มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าเรายังไม่พอใจกับรูปทรงที่เราสร้างขึ้นนะครับ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนนะครับ หรือว่าดัดนะครับเส้น path เนี่ยนะครับ ให้มีความโค้งใน รูปแบบที่ดีขึ้นได้นะครับ วิธีก็คือเราจะเปลี่ยนเครื่องมือนะครับ มาที่รูปลูกศรอันนี้ครับ มันจะมีอยู่ 2 ตัว ก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า Path Selection Tool กับ Direct Selection Tool นะครับ Path Selection Tool เนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการ เลือกทำงานกับเส้น path ทั้งหมด ไม่ว่าเราจะคลิกที่จุดไหนนะครับ เส้น path จะถูกเลือกทั้งหมด แล้วก็จุด Anchor Point ก็จะถูกเลือกด้วยนะครับ เราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายนะครับ เส้น path ไปตำแหน่งใหม่ได้ แต่ถ้าหากเราเลือกเครื่องมือที่ชื่อว่า Direct Selection Tool นะครับ แล้วเราคลิกไปบนเส้น path นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะสามารถเลือกทำงานกับ Anchor Point แต่ละจุด แล้วก็ Direction Point ได้นะครับ พอเราใช้งานเครื่องมือตัวนี้นะครับ เราก็จะสามารถเคลื่อนย้ายนะครับจุด anchor point นะครับ ไปยังจุดต่างๆ ที่ต้องการได้ทันทีเลย นะครับ ก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายแล้วก็ปรับแต่งรูปทรงของเส้นพาธที่เราสร้างขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าต้องการเส้นโค้งนะครับที่ยาวขึ้นนะครับ เราก็สามารถคลิกแล้วก็ drag mouse ที่ direction point to ได้เลย ในกรณีที่รูปทรงของเราครับยังมีจุด anchor point ไม่มากพอนะครับ มันจะทำให้เราไม่สามารถควบคุม ความโค้งได้ดีนักนะครับ เราสามารถคลิกนะครับเลือกเครื่องมือ add anchor point to ได้นะครับ หลังจากนั้นคลิกไปบนเส้นพาธแล้วเราจะได้จุด anchor point ขึ้นมา เมื่อเรา drag mouse นะครับ เราก็จะสามารถ เพิ่มนะครับความโค้งนะครับ แล้วก็ปรับแต่งรูปทรงให้กับ selection ในส่วนนั้นได้นะครับ หรือถ้าหากว่า เราต้องการปรับแต่งนะครับบริเวณที่เป็นมุมเนี่ยนะครับให้กลายเป็นเส้นโค้งนะครับ เราก็คลิกไปที่เครื่องมือที่ชื่อว่า convert point to นะครับ เมื่อเราคลิกนะครับ เราจะสามารถคลิกแล้วก็ drag mouse นะครับ เพื่อเพิ่มความโค้งให้กับเส้นพาธได้ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถปรับแต่ง รูปทรงของ พาธที่เราสร้างขึ้นอันนี้ครับให้ เป็นรูปทรงที่เรา ต้องการนำไปใช้งานได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำงานตัวอย่างนะครับให้เห็นแนวทางการทำงานของเครื่องมือ Pen Tool แล้วก็การปรับแต่งเส้นพาธ เช่นเดิมครับถ้าหากว่าเราต้องการเพิ่ม direction point อีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็คลิกมาที่เครื่องมือ convert point to นะครับแล้วก็ drag mouse เส้นพาธของเราจะถูกตัดขา direction ออกไปก่อนนะครับ เมื่อเรา drag mouse เนี่ยเราก็จะได้ direction point เพิ่มเข้ามาแบบนี้ เมื่อเราได้รูปทรงเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะสร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะคลิกขวานะครับ ก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกใช้งานอยู่หลากหลายนะครับ นอกจาก จะสร้างเป็น selection แล้วนะครับ หรือ ใช้ stroke path แล้วเนี่ยนะครับ เรายังสามารถที่จะ สร้างเป็น vector mask ก็คือจะเป็นการ mask layer ที่เราทำงานอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ คลิกขวาแล้วเลือก vector mask นะครับ ก็จะเป็นการซ่อนพื้นที่ด้านนอกของ layer ที่เราทำงานอยู่นะครับ หรือถ้าหากว่าเราเลือกสี foreground เอาไว้แล้วเนี่ย เราก็สามารถคลิกขวาแล้วเลือกคำสั่ง fill path นะครับแล้วเลือกเป็น foreground color หรือถ้าหากว่าเรามี pattern นะครับ เราก็สามารถเลือก pattern ที่เรา สร้างเอาไว้นะครับ ใส่ลงไปภายใน พื้นที่ path ที่เราสร้างขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับ ผมจะลองยกตัวอย่างการทำงานของเครื่องมือ Pen Tool นะครับ โดยการสร้าง selection ให้กับภาพภาพนี้นะครับ วิธีการก็ให้คลิกนะครับเพื่อสร้างจุด anchor point ก่อนนะครับ เราอาจจะ drag mouse นะครับเพื่อกำหนดความโค้งให้กับ เส้น path นะครับ หลังจากนั้นก็คลิกที่จุดต่อไปแล้ว drag mouse นะครับ โดยให้สังเกตว่าเส้น path นะครับจะต้องชิดอยู่กับขอบของวัตถุมากที่สุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับคลิกที่จุดต่อไปนะครับ หลังจากที่เราคลิกที่จุดต่อไปเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าเราเห็นว่า เส้น path เนี่ยยังไม่แนบกับรูปทรงมากนัก เราก็สามารถปรับแต่งจุด anchor point แล้วก็ direction point เนี่ยเพื่อให้เส้น path เนี่ยชิดกับขอบวัตถุมากขึ้น โดยการกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้นะครับ เพื่อเปลี่ยนเครื่องมือเป็น Direct Selection Tool นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็สามารถ คลิกนะครับเพื่อเปลี่ยนตำแหน่งให้ anchor point นะครับ รวมถึง ปรับในส่วนของ direction point นะครับให้ โค้งรับกับรูปทรงมากขึ้นนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถคลิกที่จุดต่อไปนะครับ เพื่อสร้างเส้น path นะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าหากว่าเส้น path ยังไม่แนบกับรูปทรงนะครับ ก็กดปุ่ม Ctrl นะครับ แล้วก็ปรับแต่ง direction point หรือเปลี่ยนจุด anchor point ให้ไปอยู่ในจุดที่ ชิดกับขอบวัตถุมากขึ้นนะครับ คลิกไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อสร้างเส้น path ครอบคลุมรูปทรงเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกคำสั่งที่ต้องการนะครับ อย่างเช่น make selection นะครับ หลังจากนั้นก็กำหนดความฟุ้งนะครับ ให้กับขอบของ selection สักเล็กน้อยนะครับ ประมาณ 0.2 หรือ 0.5 หรืออาจจะใช้ 0 ก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการสร้าง selection ที่เป็นขอบคมๆ แล้วคลิกปุ่มโอเคนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คลิกนะครับเพื่อสร้าง layer mask นะครับ ขอบเขตของรูปทรงนะครับ ที่อยู่ด้านนอกนะครับ ก็จะถูกซ่อนหายไปทันทีนะครับ และนี่ก็เป็นแนวทางนะครับในการใช้งานเครื่องมือ Pen Tool นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าเราสามารถพลิกแพลงเครื่องมือนี้นะครับ ให้สามารถทำงานได้หลากหลายมากๆ ซึ่งการใช้งานเครื่องมือตัวนี้นะครับ เราจะต้องฝึกฝนนะครับ เพราะว่าการควบคุมความโค้งแล้วก็ทิศทางของเส้น path นะครับ อาจจะค่อนข้างยากสักหน่อยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มใช้งาน แต่ถ้าหากว่าเราใช้งานเครื่องมือตัวนี้เนี่ยอย่าง เชี่ยวชาญแล้วนะครับ ก็จะสามารถนำไปพลิกแพลงนะครับ เพื่อทำงานกับภาพได้หลากหลายรูปแบบมากขึ้นนะครับ